แน่นอน เรายังสามารถตั้งคำถามได้ว่าทำไมพระเจ้า ไม่ได้ทรงสร้างโลกในแบบที่ให้เห็นการประทับอยู่ของพระองค์ในโลก ได้ได้เด่นชัดกว่านี้ ทำไมพระคริสต์เจ้าจึงมิได้ทรงทิ้งสัญญาณแห่งการประทับอยู่ของพระองค์ไว้ในโลกนี้ ให้เห็นชัดแจ่มแจ้ง จนกระทั่งไม่ต้องให้มีใครโต้แย้งได้นี่เป็นเรื่องพระธรรมล้ำลึกของพระเจ้ากับมนุษย์ ที่เราพบว่าช่างเข้าใจได้ยากยิ่ง เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ที่พระเจ้าไม่ได้ทรงปรากฏพระองค์เป็นสิ่งที่มีรูปร่าง แต่เราก็สามารถแสวงหาและพบพระองค์ ได้เพียงแค่หัวใจของเรายอมเดินทางอพยพออกจากอียิปต์ เป็นในโลกนี้เองที่เราจำเป็นต้องต่อต้านความหลง เชื่อเพ้อฝันตามปรัชญาจอมปลอมทั้งหลาย แล้วรับรู้ว่าเรามิได้มีชีวิตอยู่ด้วยอาหารเท่านั้น แต่ก่อนอื่น ทั้งหมด เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยการ นอบน้อมตามพระวาจาของพระเจ้าต่อเมื่อการนอบน้อมนี้ถูกนำไปสู่การปฏิบัติเท่านั้น ทัศนคติก็จะพัฒนาไปจนเราสามารถจัดหาอาหารให้เพียงพอสำหรับทุกคนได้ ให้เราพิจารณาการผจญ ประการที่สอง ที่พระเยซูคริสต์ ต้องเผชิญนั้นอันเป็นการผจญที่ค่อนข้างจะ เข้าใจ ได้ยากจากการผจญทั้งสามประการ เป็นต้นในเรื่องบทเรียน สอนใจสำหรับเรา การผจญประการที่สองนี้จะต้องได้รับการแปลความหมายเป็นแบบภาพนิมิต ที่บ่งบอกแทนสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่ก่อให้เกิดการคุกคามเป็นพิเศษแก่พระเยซูเจ้าในฐานะมนุษย์ และแก่พันธกิจของพระองค์สิ่ง แรกก็คือ ข้อเท็จจริงน่าสนใจนั้นที่มารปีศาจอ้างคำพระคัมภีร์เพื่อ ลวงพระเยซูเจ้า ให้ติดกับดักของมันมันอ้างถ้อยคำจาก บทเพลงสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่หนึ่ง ซึ่งกล่าว ถึงเรื่องที่พระเจ้าทรงปกป้องผู้ที่เชื่อในพระองค์ที่ว่า เพราะพระองค์ทรงบัญชา บรรดาทูตสวรรค์ไว้แล้วให้พิทักษ์รักษาท่าน ไม่ว่าท่านจะไปทางไหนทูตสวรรค์จะโอบอุ้มท่าน ไว้มิให้เท้าของท่านสะดุดก้อนหิน โดยโดยถ้อยคำเหล่านี้ มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ เนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่าถ้อยคำเหล่านี้ ถูกกล่าวออกมาในนครศักดิ์สิทธิ์และในสถานศักดิ์สิทธิ์ บทเพลงสดุดีที่นำมากล่าวณที่นี้เกี่ยวพันกับพระวิหารจริงๆ การสวดบทสดุดีนี้เป็นการแสดงออกซึ่งความหวังที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองในพระวิหาร เพราะว่า สถานที่ประทับของพระเจ้าย่อมหมายถึงสถานที่ พิเศษที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า จะมีที่ใดที่มนุษย์ผู้มีความเชื่อในพระเจ้าควรจะรู้สึก ปลอดภัยมากไปฝ่าการได้อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งพระวิหารเล่า เจ้าปีศาจพิสูจน์ว่ามันเป็นผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ที่สามารถอ้างบทเพลงสดุดีนั้นได้อย่างถูกต้อง การสนทนากันทั้งหมดในการผจญประการที่สองนี้จึงเป็นไป ในแบบการ โต้ตอบกันของสองผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ โยอากิม จินกรากล่าววิจารณ์ข้อความพระคัมภีร์ตอนนี้โดยบอกว่า เจ้าปีศาจ สามบทณที่นี้เป็นนักเทวศาสตร์วลาดิเมียร์โซโลเวีย นัก เขียนชาวรัสเซียนำเอา แนวคิดสำคัญนี้มาใช้เขียนเป็นเรื่องสั้นให้ชื่อเรื่องว่า ผู้ต่อต้านพระคริสต์ ภาษาอังกฤษว่า The Anti-Church ผู้ต่อต้านพระคริสต์ได้รับ ปริญญาเอกกิตติศักดิ์กิตตินิยมสาขาเทว วิทยาจากมหาวิทยาลัยทูบิงเกนและเป็นผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ที่มีชื่อเสียงมากผู้หนึ่ง การที่โซโลเวีย สร้างภาพผู้ต่อต้านพระคริสต์ออกมาแบบนี้ย่อมแสดงให้เห็นอย่างมีพลังยิ่งถึงความสงสัย ไม่แน่ใจของเขาต่อกระแสการอธิบายพระคัมภีร์ แบบวิชาการที่เป็นอยู่ในเวลานั้น นี่มิใช่เป็นการปฏิเสธ ไม่ยอมรับการอธิบายความพระคัมภีร์แบบวิชาการนั้น แต่เป็นการเตือนด้วยความปรารถนาดีอันจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อช่วยให้รอดพ้นจากการอธิบายความพระคัมภีร์ นอกลู่ออกนอกทาง ไปอันอาจเกิดขึ้นได้ข้อที่จริงก็คือว่าการอธิบาย ความพระคัมภีร์อาจกลายเป็นเครื่องมือของผู้ต่อต้านพระคริสต์ก็ได้ โซลเวีย ไม่ใช่เป็นคนแรกที่บอกเราถึงเรื่องนี้ เรื่องนี้ เป็นจุดลึกซึ้งกว่าที่มีอยู่ในการผจญประการ นี้อยู่แล้วผลงานค้นพบต่างๆที่พาดพิงเกี่ยวข้องกับการอธิบายความพระคัมภีร์แบบวิชาการนี้ถูกนำมารวบรวมใช้ประโยชน์ในหนังสือต่างๆที่เป็นภัยทำลาย ล้างรูปลักษณ์ของพระเยซูเจ้าและทำให้ความเชื่อของเราแตกแยกออกเป็นเสียงๆ สิ่งที่ปฏิบัติ กันโดยทั่วไปในปัจจุบันก็คือการนำพระคัมภีร์ไปชี้ว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นมุมมองของโลกสมัยใหม่ที่มีความเชื่อพื้นฐานว่าพระเจ้ามีทรงสามารถ กระทำการในประวัติศาสตร์ ได้กล่าวคือเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอันเกี่ยว กับพระเจ้านั้นต้องถูกลดขั้น ลงมาอยู่ภายใต้อำนาจควบคุมของ อัตวินิสัย วิสัยเท่านั้น ดังนั้นพระคัมภีร์จึง หาได้ทำหน้าที่กล่าวถึงพระเจ้าผู้ ทรงชีวิตอีกต่อไปไม่เลยเวลานี้เป็น เอ่อเราเท่านั้นที่พูดถึงพระเจ้าและตัดสินใจว่าพระเจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง และเราจะทำอะไร และควรทำอะไรบ้างต่างหากผู้ต่อต้านพระคริสต์ที่มีความ เก่งกาจทางด้านวิชาการความรู้ก็บอกเราว่าการอธิบายความพระคัมภีร์ที่เราศึกษาพระคัมภีร์จากมุมมองของความเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงชีวิตเพื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าจะทรงบอกเรานั้นเป็นเพียงเรื่องมูลฐานนิยมเท่านั้น ผู้ต่อต้านพระคริสต์ต้องการทำให้เราเชื่อ มั่นว่าการอธิบายพระคัมภีร์ตามแบบของเขานะเท่านั้น ที่เป็นแบบวิชาการล้วนๆในแบบที่พระเจ้าไม่ทรงกล่าวอะไรและไม่มีอะไรจะกล่าว นั้นย่อมเป็นสิ่งที่เหมาะกับยุคสมัยต่างๆได้ การโต้แย้งกันทางเทววิทยา ระหว่างพระเยซูเจ้า กับเจ้าปีศาจนั้นเป็นการถกเถียงกัน เรื่องการแปลความหมายพระคัมภีร์ที่ถูกต้องและเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดใน ทุกยุคทุกสมัยแห่งประวัติศาสตร์ ปัญหาเรื่องการศึกษา ตีความพระคัมภีร์ ที่อยู่บนพื้นฐานของการอธิบายพระคัมภีร์ที่ถูกต้องก็คือปัญหาที่ว่าเรากำลังให้พระเจ้าเป็นภาพอะไร การถกเถียงเรื่องการแปลความหมายพระคัมภีร์ที่ถูกที่สุดแล้วก็เป็นการถกเถียงกันในเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใด ถึงกันนั้นในทางปฏิบัติ การถกเถียงกันเรื่องภาพลักษณ์ของพระเจ้า ซึ่งบ่งชี้ความสำคัญ ถึงการถกเถียงเรื่องการแปลความหมายพระคัมภีร์ที่ถูกต้องนั้น ถูกตัดสินด้วยภาพของพระคริสต์ที่มาสร้างขึ้นมาเท่านั้นกล่าวคือ พระคริสต์ผู้ทรงเป็นอยู่ โดยปราศจากอำนาจทางโลกทั้งสิ้นนั้น ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตจริงหรือไม่ คำถามเชิงโครงสร้างเกี่ยวกับ การถกเถียง ด้านพระคัมภีร์ตอนสำคัญระหว่างพระเยซูเจ้ากับมารผจญนี้นำไปสู่คำถาม ด้านเนื้อหาโดยตรงการถกเถียงนี้เป็นเรื่องอะไรกันแน่ หัวข้อสำคัญที่อยู่ในการผจญประการที่สองนี้สรุป ได้เป็นแนวความคิดเรื่องอาหารและวงจรที่เกี่ยวข้องต่างๆ ความคิดก็คือหลังจากได้จัดหาอาหารให้แล้วก็จำเป็นต้อง ให้การดูแลด้วยเนื่องจากเป็น ที่เห็นชัดว่าความพึงพอใจทางร่างกายเพียงอย่างเดียวไม่อาจเพียงพอสำหรับมนุษย์ได้การแปลความหมายพระคัมภีร์จึงออกมาว่าผู้ที่ปฏิเสธไม่ยอมให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับโลกและมนุษย์ก็ถูกบังคับให้ต้องจัดหาสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดความพึงพอใจแก่มนุษย์และเป็นความตื่นเต้นหวาดเสียวที่ เข้ามาแทนที่และรับใช้ ขับไล่ความรู้สึกยำเกรงทางศาสนาในใจมนุษย์ออกไป แต่เรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องตรงจุด ของข้อความพระคัมภีร์ตอนนี้ เพราะการผจญประการนี้บอกไปไหนว่าไม่ปรากฏว่ามีผู้เฝ้าชมใดๆอยู่ณ ที่นั้นด้วยเลย จุดสำคัญของเรื่อง ถูกเผยให้เห็น ในคำตอบของพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงนำมาจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ ที่ว่าท่านจะต้องไม่ทดลองพระเจ้าของท่านเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกข้อที่สิบหก ข้อความนี้มาจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติพาดพิงถึงเรื่องที่ เล่าว่า ชนอิสราเอลเกือบจะ กระหายน้ำตาย ในทะเลทรายนั้นอย่างไรชนอิสราเอลเป็นกบฏต่อโมเสสและในการกระทำนั้นพวกเขาก็เป็นกบฏต่อพระเจ้าด้วยพระคัมภีร์บรรยายการเป็นกบฏต่อพระเจ้าไว้ดังนี้ พวกเขาได้ต่อว่าและทดลองพระเจ้า โดยถามว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราหรือไม่ อพยพบทที่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ด เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เราได้เเคยพบมาแล้ว กล่าวคือพระเจ้าจะต้อง ยอมต่อการทดลองพระเจ้าทรงถูกทดสอบ ดังเช่น ผลิตภัณฑ์จะ ต้องถูกทดสอบนั้นพระเจ้าต้องต้อง ยอมต่อเงื่อนไขต่างๆที่เราบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นหากจะทำให้เราเกิดมีความแน่ใจ ถ้าพระองค์ไม่ทรง ประทานความคุ้มครองให้แก่เราในเวลานี้ดังที่ได้ทรงสัญญา ไว้กับเราในบทเพลงสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดนั้น พระองค์ก็มิใช่พระเจ้าพระองค์ก็ย่อมจะแสดงออกมาว่าพระวาจาของพระองค์และตัวพระองค์ เองนั้นเป็นของปลอม ณ ที่นี้เรากำลังพิจารณาคำถามแบบกว้างๆเรื่องที่ว่า เราสามารถรู้จักและไม่สามารถรู้จักพระเจ้าได้อย่างไร ว่าเราจะสามารถสร้างสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อย่างไร และเราสามารถสูญเสียพระองค์ไปได้อย่างไร ความหยิ่งยโสที่อาจทำให้พระเจ้าเป็นเพียงวัตถุ สิ่งของและบังคับใช้เงื่อนไขแบบทดลองกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถหาพระองค์พบได้ เนื่องจากแสดงเป็นในไว้ว่าเราปฏิเสธไม่ยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้าโดยวางตัวเราไว้ เหนือพระองค์ โดยละทิ้งมิติทั้งหมดของความรัก การเฝ้าฟัง ภายในโดยการไม่ยอมรับรู้สิ่งที่เป็นจริง แต่รับรู้เฉพาะแต่สิ่งที่เราทดลองทดสอบ ได้และเข้าใจได้เท่านั้นการคิดแบบนี้เป็นการทำตัวเราเองเป็นพระเจ้า และการทำเช่นนั้น มิใช่เป็นการลดเกียรติเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นแต่ยังลดเกียรติ โลกและตัวเราเองด้วยเอเมน